สวัสดีครับพบกับช่องพระสมเด็จเกจิอาจารย์นะครับ ช่องทางการติดต่อช่องนะครับสามารถสแกน QR Code มาได้นะครับ หรือโทรมาที่เบอร์ 0819923750 นะครับ ID Line ก็ 0819923750 นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ชอบพระองค์ไหนรายการใดนะครับสามารถแคปหน้าจอส่งมาทางไลน์ได้นะครับ เดี๋ยวมาชมพระกันนะครับอันนี้มีได้มาประมาณนี้นะครับ องค์แรกนะครับ ขออนุญาตนะฮะ องค์แรกเป็นพระสมเด็จ3ชั้นนะครับ เกศบัวตูมนะครับ อันนี้ไม่ทราบเกจิอาจารย์นะครับแต่เนื้อหานี่นึกนุ่มดีจังเลยนะครับนี่นะ เนี่ยเผื่อพี่ๆท่านใดรู้ที่นะครับ นี่ เดี๋ยวผมจะลงกล้องให้นะครับ นี่ครับ พระนี่ สมบูรณ์เลยนะครับไม่มีกระเทาะอะไรตรงไหนเลยนะครับ นี่นะ เดิมๆเลยนะครับ นี่ครับ นี่ไม่ทราบที่นะครับอันนี้ผมเปิดไว้ที่300 บาทนะครับนี่นะ นี่นะสวยดีนะครับ300 บาทครับ พระสวยสมบูรณ์นะครับไม่มีหักซ่อมนะครับ องค์ต่อมานี่เป็นพระสมเด็จ6ชั้นนะครับ6ชั้นอกตลอดนะครับ หน้าหนูนะครับ อันนี้จะเป็นของวัดโพเกียบนะครับ นี่นะจะมีรอยขีดเป็นเอกลักษณ์ของพิมพ์นี้นะครับ6ชั้นอกตลอดนะครับหน้าหนูนะครับ เนี่ยเนื้อหาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ อันนี้คราบกุติดเยอะนะครับ นี่6ชั้นอกตลอดนะครับหน้าหนูนะ วัดโพเก็บนะครับ ปี2490นะครับ คือ พระกุนี้ผมจะได้มาเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็ได้ อันนี้สภาพสวยสมบูรณ์นะครับแล้วก็มีคราบกุด้วยนะครับ เอกลักษณ์ตรงนี้นะครับมีขีดนะ นี่คราบกุนะครับ นี่ครับ สวยสมบูรณ์นะครับไม่มีหักซ่อมนะฮะ พิมพ์หน้าหนูนี่ค่อนข้างจะหายากนะครับนานๆจะเจอสักทีนะ ส่วนใหญ่จะเจอ6ชั้น6ตลอดธรรมดานะครับ องค์นี้ผมเปิดไว้ที่450 บาทนะครับตรงนี้นะครับ450 บาทนะครับ จัดว่าเป็นพิมพ์หายากนะครับ นี่นะ องค์ต่อมานี่เป็นพระสมเด็จอันนี้ไม่ทราบเกจิอาจารย์นะครับ ประมาณพิมพ์เรียก เป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับ อันนี้เนื้อหาดูเก่าดีนะครับ น่าจะเป็นเกจิอาจารย์นะครับ ผมจะลงกล้องให้นะครับ นี่ จะมีกระเทาะตรงนี้นะครับ เห็นเนื้อในนะฮะ เผื่อพี่ๆท่านใดรู้ที่นะครับ องค์นี้ผมเปิดไว้ที่200 บาทนะครับองค์นี้นะครับ200 บาทนะครับ เป็นพระสมเด็จฐานแซมนะครับนี่นะจะมีเส้นอย่างนี้นะ ครับ องค์ต่อมานี่เป็นรูปเหมือนพ่อท่านคล้ายนะครับ พ่อท่านคล้าย วัดสวนขันนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นยันนะครับสข.1นะครับ นี่นะสข.1นะครับ นี่นะครับ อันนี้ปี เรื่องปีนะอันนี้ประมาณปี ผมก็จะ มีพิมพ์คล้ายๆกันแบบนี้นะในข้อมูลนะครับ ก็จะมีปี05กับปี10นะครับอันนี้ นี่เนี่ย เขาว่าเป็นเนื้อผงผสมชานหมากนะครับ เดี๋ยวลองกล้องให้ดูนะครับ นี่ครับอันนี้เก่าเลยนะครับ นี่ครับ ด้านหลังนะครับนี่ครับ องค์นี้นะครับผมเปิดไว้ที่450 บาทนะครับนี่นะ รูปเหมือนพ่อท่านคล้ายนะครับ เนื้อผงรูปเหมือนพ่อท่านคล้ายนะครับ วัดสวนขันนะครับสข.1นะครับ เนี่ยกล้องก็จะ จับหน้าท่านนะ นี่นะฮะ เนื้อผงผสมชาร์จมากนะครับนี่นะฮะ450 บาทนะครับ นี่นะฮะ ขอดู พระได้นะครับทางไลน์ได้นะครับ หรือว่า บางท่านไม่มีไลน์ก็ ดูในคลิปนี้นะครับ นี่นะฮะ สภาพสวยนะครับไม่มีหักซ่อมเนี่ยเดิมๆเลยนะครับ450 บาทนะครับพระผงรูปเหมือนพ่อท่านคล้ายนะครับ องค์สุดท้ายนี้เป็นพระ วัดเทพลีลานะครับกุใต้เพดานนะครับนี่นะ จะเป็นพิมพ์นางนะครับ นี่นะ มีการเล่นหากันนะครับในนิตยสารท่าพระจันทร์ก็มีลงนะครับ นี่ครับ ผมได้มาก่อนหน้านี้องค์นั้นนะครับแต่ว่าไม่รู้เอาไปไว้ตรงไหนอีกแล้วนะครับ นี่ เมื่อก่อนนี้เล่นยัดเป็นกระดูกผีวัดโพนะครับแต่อันนี้ไม่ใช่นะครับข้อมูลที่วิธี วัดเทพลีลานะครับ ผมเปิดไปที่200นะครับตรงนี้นะครับ200 บาทนะครับ นี่นะฮะ น่ารักดีนะครับนี่นะ ก็จะมีผิวเปิดด้านหลังนะครับ200 บาทนะครับ ครับ สุดท้ายนี้ฝากช่องเลยนะครับช่องพระสมเด็จเกจิอาจารย์นะครับช่องทางการติดต่อช่องนะครับสามารถโทรมาที่เบอร์ 0819923750 นะครับ ID Line ก็ 0819923750 นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ชอบพระองค์ไหนรายการใดนะครับสามารถแคปหน้าจอส่งมาทางไลน์ได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ